สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย อบรมอาสาสมัครตำรวจบ้าน เพิ่มศักยภาพดูแลประชาชน เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดโครงการอบรม อาสาสมัครตำรวจบ้าน เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และเพิ่มศักยภาพในการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยมีพันตำรวจเอกปัญญานิรัติมานนท์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย ประธานเปิดการอบรม พร้อมด้วย พันตำรวจตรีโสพลพลายสุวรรณ สารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย คณะกรรมการกตตร สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรม โดยมีอาสาสมัครตำรวจบ้านเข้ารับการอบรมจำนวน หกสิบ คน พันตำรวจเอกปัญญานิรัติมานนท์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย ได้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของอาสาสมัครตำรวจบ้าน เพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้องตามระเบียบและกฎหมาย ขณะที่พันตำรวจโทถนัดเหล่าประสิทธิ์ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย ให้ความรู้ด้านข้อกฎหมายที่ควรรู้ รวมถึงแนวทางการปฏิบัติเมื่อพบเหตุการณ์ต่างๆ พร้อมบรรยายถึงบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต่อการมีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรมในชุมชน และพันตำรวจตรีโสพลมากสุวรรณ สารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย ให้ความรู้เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของอาสาสมัคร การป้องกันอาชญากรรมในชุมชน ตลอดจนเทคนิคการจดจำตำหนิรูปพรรณคนร้าย นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมภาคสนาม อาทิ การฝึกยุทธวิธี การตั้งจุดตรวจและการตรวจค้น การฝึกแถว ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสัญญาณจราจร งานจราจรและการจับกุม ตลอดจนกิจกรรมเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ พร้อมการอบรมการกู้ชีพกู้ภัยขั้นต้น หรือ ซี พี อาร์ โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากมูลนิธิกุศลสงเคราะห์เกาะสมุย การจัดอบรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาอาสาสมัครตำรวจบ้าน ให้มีความพร้อมทั้งด้านความรู้ ทักษะ การทำงานเป็นทีม อันจะนำไปสู่การเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ในพื้นที่อำเภอเกาะสมุยอย่างยั่งยืน
ครับในส่วนการอบรมอสตรของสภ.เกาะสมุยนะครับก็เป็นไปตามนโยบายของผู้บังคับบัญชานะครับซึ่งจะต้องมีการจัดตั้งอสตรวันนี้ก็ดีใจนะครับในส่วนสภ.เกาะสมุยมีอสตรทั้งเก่าและใหม่รวมกัน ห้าสิบนายนะครับก็ ดำเนินการจัดซื้อเสื้อกับหมวกให้ สิ่งหนึ่งที่อสตรจะต้อง ดำเนินการก็คือควบคุมดูแล แจ้งเหตุให้ข่าวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและช่วยเหลืองานเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเกาะสมุยมีพื้นที่ กว้างและก็มีประชากร นักท่องเที่ยวประชากรเดิมประชากรแฝงเป็นจำนวนมากตำรวจอย่างเดียวไม่เพียงพอครับ ที่จะ ควบคุมดูแล ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นอสตรก็เป็นกำลังหลักอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับซึ่งเราจะทำงานควบคู่ไปกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็คณะกรรมการตำรวจกตตรของโรงพักนะครับในการติดตามตรวจสอบการทำงานของตำรวจและก็ อาสาสมัครตำรวจบ้านครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย สุขภาพดีเริ่มต้นที่วัฒนแพทย์สมุย เรือเร็วลมพญา รวดเร็ว ปลอดภัย ใส่ใจทุกการเดินทาง โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ศูนย์จำหน่ายกระเบื้อง สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ตกแต่งบ้านครบวงจร บีชเมาน์เทนคลับขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช คาเฟ่ขนาดใหญ่ริมหุบเขาและชายทะเลขนอม ร้านหนานหยวน บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง สาขาเชิงมน สาขาเฉวง และสาขาละไม ร้านอาหารมิสสมุย วัตถุดิบสดใหม่ เพื่ออาหารอร่อยของคุณ คิดถึงอาหารอร่อย คิดถึงเรา มิสสมุย ฮักสมุย ร้านอาหารไทยท้องถิ่นและคลาสสิก กับบีชบาร์ที่เกาะสมุย